สวัสดีทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมพัดจาก droidsans นะครับ วันนี้เรามี LG Wing มา unbox กันครับ อะไรคือสาเหตุที่ผมไปจัดการสอยเอา LG Wing มาทำการ unbox ดูในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเพราะความพิเศษของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับ มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่ปีกหรือ LG Wing คือมันกางได้นะครับ เรียกว่าพลิกจอปุ๊บ แล้วกางออกมาแบบนี้เลย แล้วทำไมไม่แกะดูสักทีหนึ่ง <laughs> มาแกะดีกว่า ต้องบอกว่าตอนนี้ LG Wing นะครับเริ่มวางขายในเกาหลีเป็นที่แรก อันนี้ก็เป็นเครื่องเกาหลีมาครับ แต่ว่าเขามีการ unlock ครับทำให้สามารถจะใช้งานซิมต่างประเทศรวมถึงซิมไทยได้แล้วนะครับ ตามธรรมเนียมครับ เราแกะ unbox มาแล้วเนี่ย ตัวเครื่อง LG Wing นะครับ เราจะให้ดู ของในกล่องก่อน นะภายในนะครับก็มี หม้อแปลง LG นะครับปั๊บ9คูณ2.77 แอมป์25 วัตต์หัวชาร์จ Type C นะครับผม2ฝั่ง ตัวหูฟังนะครับ อันนี้ยังให้เป็น วับ วับ นี่ ตอนนั้นเขาเรียกว่า Quad Beat ครับ ตอนนี้ไม่เห็นมีเขียนว่า Quad Beat ตรงไหนเลยนะครับ ไม่ได้บอกแล้วว่าเป็น Quad Beat หรือเปล่า แต่ก็ดูจากดีไซน์รูปทรงแล้วก็ ไม่ธรรมดาครับ เห็นนะ หูฟังก็ที่แถมมาก็ไม่ธรรมดาครับ เป็นหูฟัง Type C นะครับ พร้อมกับ ตัวจุกเปลี่ยนไซส์นะครับปึ๊บ ฮะลืม มีเคสให้ด้วย
จะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศ
นี่เป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ1อัน แล้วก็นี่คือตัวเคส นี่นะครับ เป็นเคสแบบ แค่ด้านหลังฝั่งเดียวนะครับ เพราะว่าส่วนของหน้าจอเนี่ยมีเคสไปประกบไม่ได้ เพราะอะไร เพราะมันพลิกได้นั่นเองครับ แต่ตัวนี้เป็นสี Illusion Sky นะครับ คือดูไม่ออกก็เป็นสีอะไร เพราะมันเป็นงานซ้อนสีของท้องฟ้าในแต่ละช่วงเวลาของวันออกมา มีสีฟ้าตอนกลางวัน พลิกนิดนึงกลายเป็นสีเหลืองๆส้มๆ พลิกอีกนิดนึงเป็นสีม่วง ก็คือตามเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าตกนั่นเองนะครับ คือสีกันปนกันไปหมดเลยอะเรียกว่าเป็น Illusion Sky นั่นเอง ส่วนของหน้าจอนะครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่มาก 6 จุดเท่าไหร่ ไม่ถูก 6.8 นิ้วครับ เป็นหน้าจอ POLED นะครับ สีสันสวยงามสดใสนะครับ ความละเอียด Full HD Plus นะครับ ค่า refresh rate อยู่ที่ 60 Hz ซึ่งนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าจอมันจะกี่ Hz เพราะความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้ครับ
ไปไม่มีวันแผ่วปลาย
ขอบคุณครับไปเก็บกันดีกว่า <laughs> เดี๋ยวยังก่อน ตัวของ LG Wing ครับอย่างที่บอกมันกางปีกได้กางปีกเพื่อ เพราะว่าโหมดการใช้งานเขาเนี่ยคิดมาแล้วครับผมตัว LG Wing นะครับพอเรากางจอออกมาแบบนี้แล้วจะเห็นจอด้านล่างที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ครับขนาด 3.9 นิ้วนะครับสามารถใช้งานแยกกันได้ทั้งจอบนและจอล่างโดยสิ้นเชิงนะครับจอด้านบนคุณจะเปิด YouTube ก็ได้จอล่างคุณก็เปิดหน้าเว็บไปดิ นะอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ droidsans เข้ามานี่ไงเห็นไหม อะไรฟุตนินจาเนี่ยนี่คือข่าวใหม่เหรอฟุตนินจา2ยังมีภาค2อีกเหรอ <laughs> เนี่ยครับคุณสามารถใช้งาน2หน้าจอแยกกันได้เลยแล้วประโยชน์ใช้สอยมันไม่ได้มีแค่นี้เพราะเราพลิก เราจะพลิกใช้งานมุมไหนก็ได้ครับพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในรถคุณต้องการจะนำทางคุณเปิด Google Map ฝั่งนี้ก็ได้อีกฝั่งหนึ่งเปิดอะไร Spotify ใช่ไหม สามารถจะปรับรูปแบบการใช้งานได้นะครับฝั่งนี้ปิดก่อน มี Spotify ไหม ไม่มีก็เปิด YouTube แทนแล้วกัน YouTube Music ไปก็ว่าอะไรนะหรือถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกม ทำไงเล่นเกม ก็จับอย่างนี้ดิ ก็เล่นจอบนดิ ข้างล่างก็อะไรอ่ะ เปิดแชทไปดิครับ Line Facebook Messenger เวลาเพื่อนเวลาใครทักมาระหว่างเล่นจะได้ไม่ต้องหัวร้อนเพราะตอบที่จอล่างได้ หรือคนบอกว่าแบบนี้มันดูขวางมือกันไปหรือเปล่าครับไม่ค่อยคุ้นก็พลิกดิ แบบนี้ก็ได้ถูกปะข้างบนก็อาจจะเปิดอะไรดูไปก็ได้นะครับฝั่งนี้ก็มาถือแบบนี้แทนเห็นไหม <laughs> ได้หลายแบบนะซึ่งนี่เป็นส่วนหนึ่งของการใช้งานแบบแยกจอกันบนล่างแต่จริงๆแล้วมันสามารถใช้งานคู่กัน2จอได้นะครับอย่างเช่นถ้าเราเปิด YouTube เนี่ยพอเราเปิดเสร็จปั๊บเป็น YouTube นะครับเราก็สามารถจะเปลี่ยนจอล่างเป็นตัว control ได้นะครับแบบนี้เห็นนะ นี่เลยเรียบร้อยข้างล่างก็เป็นตัวทำสไลเดอร์ปรับเพิ่มลดเสียงนะครับ เคาะ2ทีตึ๊กตึ๊ก เนี่ยเคาะทีหนึ่งก็ข้าม10วิ10วิใช่ไหม เนี่ยคุมคลิปได้หมดเลย เป็นยังไงอะเห็นความเจ๋งนะใช่ไหมว่า LG Wing มันเท่ตรงไหนนะครับผมเท่ไหมก็เท่นะ เจ๋งดีนะครับเป็นการออกแบบจอพับหรือว่าจอที่2ที่แตกต่างจากทุกค่ายไม่ต้องมากางออกไม่ต้องมาพลิกขึ้นสไลด์เลย แค่นี้ก็ได้เป็น2จอแล้วนะฮะอันนี้เดี๋ยวขอติดไว้แค่นี้ก่อนครับสำหรับการ unbox ของ LG Wing เผื่อใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้เลยละกันอยากให้ทดสอบอยากดูฟีเจอร์ไหนที่เด่นๆของ LG Wing เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากหน้าจอพลิกเปิดกางปีกได้ครับยังมีตัวของชุดกล้องหลังครับที่มีเซ็นเซอร์แบบพิเศษเราสามารถใช้ถ่ายได้เหมือนกับไม้ gimbal เป็นแบบไหนรู้ป่ะ ยังไม่ให้ดูเดี๋ยวไว้เรารอบหน้านะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาสรุปสเปคก่อนละกันสำหรับ LG Wing นะครับ ก็ตัวชิปเซ็ตอันนี้จะเป็น Snapdragon 765 นะครับ 5G แล้วก็ตัวของ RAM 8 GB โดยความจำ 128 GB นะครับในเวอร์ชันเกาหลี เห็นว่าฝั่งอเมริกาเนี่ยจะเป็น ROM 256 นะครับสำหรับตัวกล้องหน้านะครับเป็นแบบ Pop Up นะครับความละเอียด 32 ล้านพิกเซล ส่วนชุดกล้องหลังที่เราอุตส่าห์อุบไว้ก่อนเนี่ยไปดูตอนหน้าเนี่ยก็คือจะมีเลนส์หลักพร้อมกับ Ultra Wide และ Ultra Wide Big Pixel นะครับ 64 ล้าน 13 ล้าน แล้วก็ 12 ล้านนะครับ เดี๋ยวตอนหน้ามาดูว่ามันเจ๋งยังไงไอตัวกล้อง Ultra Wide คู่เนี่ยทำไมต้องมี 2 อันด้วยนะ แบตเตอรี่ความจุ 4,000 มิลลิแอมป์รองรับ Quick Charge 4.0 นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ Unbox ครับแกะกล่องเจ้า LG Wing เครื่องนี้ ไว้ยังไงอยากรู้อะไรเพิ่มเติมตรงไหน อยากให้ test อะไรนะครับ คอมเมนต์กันมาเลย จัดเต็มให้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง droidsans ของเราเอาของดีๆ เอาของแปลกๆ มารีวิวชมกันเช่นเคย สวัสดีครับ อย่าเข้ามานะ